เห็นไหมล่ะคะ ฉันบอกแล้วว่านางนี่มันเป็นขโมย
คนที่เป็นขโมยเนี่ยคือคุณหมอมากกว่านะคะ
จับมันได้เลยค่ะ
เดี๋ยวค่ะ ฟังฉันอธิบายก่อน
คุณหมอคะ น้องฉันเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่เป็นอะไรมากหรอกค่ะ เป็นแค่ไข้หวัดเล็กๆน้อยๆอะค่ะ เดี๋ยวยังไงหมอไปเขียนใบสั่งยา เดี๋ยวเอายามาให้นะคะ
ค่ะ
หมอไอคะ นี่มันวิตามินซีนี่คะ ไม่ใช่ยาลดน้ำมูกอะ
ก็ใช่ไง ฉันวิเคราะห์อาการคนไข้มาเรียบร้อยแล้ว เห็นว่าคนไข้ไม่ได้เป็นอะไรมากอะก็ให้กินวิตามินซีนั่นแหละ
แต่หมอไอคะ การทำแบบนี้เนี่ย
มุก จัดยาตามที่ฉันสั่ง
ค่ะ ยาได้แล้วค่ะ
ค่ายาเท่าไหร่คะ
ค่ายาทั้งหมด
1,500ค่ะ 1,500
ค่ายาขึ้นราคาเหรอคะคุณหมอ คราวก่อนที่มาจ่ายค่ายาไปแค่500 บาทเองค่ะ
คือจริงๆหมอก็ไม่ได้อยากจะขึ้นค่ายาหรอกนะคะ แต่ว่าทางบริษัทยาเนี่ยเขาขึ้นราคามาค่ะ คุณหมอเองก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยต้องขึ้นตาม แต่ให้คนไข้นึกซะว่าจ่ายเพิ่มอีกนิดนึงเพื่อสุขภาพที่ดีต่อน้องสาวก็ได้นะคะ
ค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ หายไวๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
หมอคะ ทำไมหมอต้องคิดค่ายาของคนไข้เพิ่มด้วยล่ะคะ ทั้งที่บริษัทยาเนี่ยเขาก็ให้ค่ายาเราเท่าเดิม แล้วหมอยังจ่ายวิตามินซีให้กับคนไข้อีกทำแบบนี้มันผิดจรรยาบรรณนะคะหมอ
มุก เธอเป็นแค่พยาบาล เธอจะมารู้ดีกว่าหมออย่างฉันได้ยังไง
แต่การที่ทำแบบนี้เนี่ย มันคือการหลอกลวงนะคะ
หลอกลวงอ่ะ ฉันเรียนหมอมา ฉันรู้ วิตามินซีเนี่ยมันกินได้ทุกเพศทุกวัยนั่นแหละ หรือว่า เธออยากได้ส่วนแบ่ง
ฉันไม่อยากรับเงินสกปรกค่ะ
ฉันว่าเธออย่าทำตัวเป็นคนดีนักเลย เธอก็รู้อยู่แล้วนี่ สมัยนี้เนี่ย อะไรอะไรมันก็คือธุรกิจ หัดอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงบ้าง ถ้าเธอไม่หัดปรับตัวเนี่ยนะ เธอจะอยู่ในสังคมนี้ไม่ได้ อ๋อ ในเมื่อเธอรู้เรื่องนี้แล้ว เธอก็เงียบปากไปละ ไม่อย่างนั้นเนี่ย ฉันจะบอกเพื่อนๆหมอทั่วประเทศว่า เธอ ขโมยยาจากคลินิกฉันไปขาย เธอก็รู้ใช่ไหม ถ้าฉันบอก เธอหมดอนาคตในสายงานนี้แน่นอน
ฉันไม่ยอมเป็นแบบนี้แน่ คุณคะ คุณเดี๋ยวก่อนค่ะ นี่เป็นยาเพิ่มเติมให้น้องสาวคุณนะคะ
คุณพยาบาลคะ ฉันไม่มีเงินจ่ายค่ายาเพิ่มหรอกค่ะ
นี่พยาบาลให้ฟรีค่ะ ไม่ต้องจ่ายค่ายาเพิ่ม
ขอบคุณนะคะคุณพยาบาล
ไม่เป็นไรเลยค่ะ ถ้าน้องสาวอาการไม่ดีขึ้นยังไง โทรมาหาได้เลยนะคะ นี่เบอร์ของพยาบาลเองค่ะ เดี๋ยวพยาบาลยินดีให้คำปรึกษาค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เก็บอีกนิดนึงเนี่ย น่าจะซื้อปอร์เช่ได้แล้วเนี่ย เข้ามา
หมอไอคะ พอดีว่าคนไข้ที่นัดไว้เนี่ยมาพบแล้วค่ะ
ได้สิ แล้ว แขนเธอเป็นไรเนี่ยฮะ
หกล้มนิดหน่อยอะค่ะ แต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรมาก
ไม่เป็นอะไรมากก็ดีละ พอรู้ใช่ไหม ฉันไม่อนุญาตให้เธอลาอยู่แล้ว และถ้าเธอบอกว่าไม่เป็นอะไรมากเนี่ย เธอก็ไม่ต้องไปเบิกยา แล้วก็ไม่ต้องเบิกค่ารักษาด้วย เข้าใจนะ
ค่ะ เฮ้ย นี่มันรายชื่อคนไข้นี่ นี่หมอไอซ์โกงมานานขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เงินถึงเยอะขนาดนี้เนี่ย
โอ๊ยลืมได้ยังไงเนี่ยฮะ ตาย ลืมสลับยาได้ยังไง โอ๊ย ป่วยก็ไม่ได้ป่วยจริงจะมาหาหมออีก น่าเบื่อจริง นับเงินต่อดีกว่า เงินฉันหายไปไหนเนี่ย นางมุก นางมุก ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คุณตำรวจคะ ช่วยมาที่คลินิก KLK ด่วนเลยนะคะ มีโจรอยู่ในคลินิกค่ะ รีบมาเลยนะคะ มันยังอยู่ในคลินิกฉันค่ะ ค่ะ
โจรในคราบหมอก็คือหมอไอซ์ต่างหากค่ะฉันมีหลักฐานทุกอย่าง
ไม่จริงค่ะคุณตำรวจ ฉันเป็นหมอมา10 กว่าปี รักษาคนไข้ไปแล้ว 2,000 กว่าเคส ไม่เหมือนนางนี่หรอกค่ะ เป็นพยาบาลเพิ่งเข้ามาทำงานได้ไม่กี่เดือน ก็ขโมยของของฉันละ แถมไม่พอเนี่ย ยังมาใส่ร้ายว่าฉันทำไม่ดีกับคนไข้ด้วยนะคะ จับมันดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวค่ะ นี่คือยาใช่ไหมคะ คุณตำรวจชิมนะคะ นี่คือยาที่หมอไอซ์เนี่ยจ่ายให้กับคนไข้ รสชาติเป็นยังไงคะ หวานหวานเปรี้ยวๆหรือเปล่าคะ
นี่มัน วิตามินซีนี่
ใช่ค่ะ และฉันก็มีหลักฐาน ที่หมอไอซ์แอบสลับยาด้วย ชัดไหมคะ
ไม่จริงนะคะ ฉันไม่ได้ทำนะคะ คุณตำรวจ ไม่จริงนะคะนางมุก แกคิดว่าตำรวจจับฉันแล้วนี่ แกจะได้ขึ้นเป็นหมอแทนฉันงั้นเหรอ
ถ้าเป็นหมอที่ไม่ดีเหมือนหมอไอซ์เนี่ย ฉันก็ไม่อยากเป็นหรอกนะคะ ฉันดูแลคนไข้ทุกคนเหมือนคนในครอบครัว และฉันก็ภูมิใจค่ะ ที่ฉันได้เป็นพยาบาล ไปเลยค่ะ
นางมุก โอ๊ยปล่อยฉันคุณตำรวจ โอ๊ย